สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนบ้านยูทูปนะครับ วันนี้เกาะติดสถานการณ์นะครับ การเยียวยาเพิ่ม ณวันประชุมคณะรัฐมนตรี 4 สิงหาคมนะครับ จะมีการเยียวยาอะไรเพิ่มหรือไม่ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ หากท่านไม่ต้องการที่จะดูข้อมูลที่ยืดเยื้อ ดูข้อมูลที่พูดไปวกไปวนมานะครับ ดูที่นี่ครับ เราจะเอาสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับเยียวยามาเล่าให้ฟังณหลังคณะรัฐมนตรีประชุมจะนำมารายงานนะครับว่ามีการเยียวยาเพิ่มหรือไม่อย่างไร สั้นๆ เพื่อไม่ต้องยืดเยื้อและไม่ต้องเสียเวลาครับ เรื่องที่1ครับ ประชุมครม.วันนี้ 4 สิงหาคมนะครับ เรื่องที่พี่น้องสนใจและอยากให้มีก็คือการเยียวยาเพิ่ม 5,000 เป็นเดือนที่ 4 คำตอบครับ ไม่มีเรื่องนี้ในที่ประชุมครม.แต่อย่างใดครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงไม่มีนะครับ การเยียวยาเพิ่ม 5,000 เป็นเดือนที่ 4 จึงไม่มีข้อมูลณ 4 สิงหาคมนะครับ เรื่องต่อไปครับ กรณีมีการโพสต์มีการแชร์บนโลกโซเชียลว่าจะมีการเยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 3,000 รอบที่ 2 โดยจะจ่ายเข้าบัตรในเดือนสิงหาคมเลย เรื่องนี้วันที่ 4 สิงหาคม เช่นเดียวกันครับ ไม่มีเรื่องนี้ในที่ประชุมครม.เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีเรื่องนี้ในที่ประชุมครม.จึงตอบได้ว่าณวันที่ 4 การเติมเงินเข้าบัตร 3,000 เยียวยารอบ 2 ไม่มีแน่นอนครับ ส่วนเรื่องอื่นๆ พี่น้องทุกท่านก็ยังรอต่อไปเช่น ผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ 302,000 กว่าคนนะครับ ขณะนี้เรื่องยังไม่เข้าครม.เพื่ออนุมัติจ่ายนะครับ ยังดำเนินการอยู่นะครับ รอต่อไปว่าในครั้งหน้าจะมีการนำเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่ ถ้าครม.อนุมัติจ่ายจึงจะได้นะครับ ตอนนี้สำนักงานเศรษฐกิจกระทรวงการคลังกำลังดำเนินการอยู่ในเรื่องของกำหนดเป้าหมายและกำหนดกลไกการเยียวยานะครับ จึงจะส่งเรื่องมาคณะกรรมการการกองโครงการ คณะกรรมการกองโครงการได้พิจารณาอีกครั้ง จึงจะนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.มารอดูในครั้งหน้าจะมีไหมครับ ถ้ามีจึงจะมีการเยียวยานะครับ รอก่อนนะครับ ในขณะที่อีกเรื่องกลุ่มร้องเรียนร้องทุกข์ไว้ เรื่องนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่มีการนำมาเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ยังรออีกต่อไปนะครับ กระทรวงการคลังยังอยู่ระหว่างการประมวลผลคำร้องเรียนอยู่ยังไม่เสร็จนะครับ นี่คือทั้งหมดณ 4 สิงหาคมเรื่องการเยียวยามีแค่นี้ครับ ไม่มีอย่างอื่นนะครับ ส่วนรอรับเงินเลย 15,000 ก็มีผู้ประกันตนประกันสังคมนะครับ ที่ส่งเงินไม่ถึง 6 เดือนก็รอรับเงินโอน คาดว่าจะได้ภายในเดือนสิงหาคมนี้ อันนั้นครม.อนุมัติไปแล้วนะครับสำหรับความคืบหน้าเยียวยาณ 4 สิงหาคมก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ